ผมสังเกตดูนะ เด็กที่มายืนรอเนี่ยหน้าตาจะเศร้าหมอง กับคนที่ เด็กอีกคนหนึ่งคือน้องพอสเนี่ย เขายืนคู่กันผมจะสังเกตดูน้องพอสนี่จะเอาของมาใส่บาตรให้พระ แต่เด็กที่เอาตะกร้ามายืนรอเนี่ย หน้าตามันคล้ายๆกับว่ายังไง ครูบาไพศาลสังเกตไหม หน้าตาเป็นยังไงบ้าง ห่อเหี่ยวไปหมดกังวลกลัวไม่ได้ เออ นี่แหละมัน เวลาเมตตาเราต้องเมตตาให้เป็นนะ ต้องดูด้วย พอเห็นคนหนึ่งทำมันจะทำตามกันหมด ไปไปมามาของ อันนี้ไม่ได้สอนให้ตนีนะ แต่เราต้องรู้การเวลาสถานที่บุคคล เราต้องดูให้เป็นจะเมตตาก็ต้องเมตตาให้เป็นบางทีเราอาจจะไปส่งเสริมให้เขาเกิดความโลภ จริงๆนะ บางทีเด็กเขาจะวิ่งข้ามมารถ เมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง กลัวไม่ได้ขนมวิ่งข้ามมาอย่างเงี้ยเกิดรถชนลูกเขาจะทำยังไง ตัวเล็กๆประมาณ ขวบกว่าๆเนี่ยกวักเข้ามาอย่างนี้กวักเข้ามาเอาของ เราต้องพิจารณาให้เป็นเนี่ย เกิดรถชนรถเหยียบลูกเขาจะทำยังไงรถมันวิ่งมาเขามองไม่เห็น เป็นเรื่องเลยนะ ฮะ นี่อาหารบิณฑบาตห้าอย่างให้ใครกินได้ก่อนนะ หนึ่งพ่อสองแม่สามพระราชา สี่โจรห้าคนที่ได้รับทุกขเวทนาทางกาย อดข้าวมาหลายวันแล้วถ้าไม่ได้กินข้าวเขาจะตาย เห็นไหมล่ะการเวลาสถานที่บุคคลการมีน้ำใจนี้ดีไม่ดีแต่ต้องอยู่ในขอบเขตอยู่ในความเหมาะสม ถ้าครึ่งวัดไปทำอย่างนั้นล่ะบัดเห็นหัวแถวพาทำอย่างเงี้ย หัวแถวหรืออะไรที่ อ่า ทำไมเราไม่ดู พระอาจารย์ดลพระอาจารย์แดงอย่างเงี้ย ซึ่งท่านมาอยู่ก่อนพวกเรา ผมไม่ได้ห้ามนะแต่ต้องใช้ปัญญาด้วยเรื่องพวกนี้นะ มันจะส่งผลกระทบบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ทำไมถึงให้พ่อให้แม่กินก่อนได้ล่ะเพราะท่านมีพระคุณ ท่านมีพระคุณกับพวกเรา ท่านเลี้ยงพวกเรามา พ่อแม่เนี่ยถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ไม่มีอัตภาพของพวกเราในวันนี้ ทำไมถึงให้พระราชากินก่อนได้เสวยก่อนได้ล่ะ เพราะพระราชา เวลาโมโหมาเนี่ยอาจจะสั่งตัดคอได้เหมือนกัน พระราชาก็เปรียบเสมือน ผู้ที่มีอำนาจมีเป็นสมมุติเทพ ก็เปรียบเสมือนเทวดา พระองค์ป้องกันไว้หมดนะอันนี้คือเรื่องวรรณะของ สมัยพุทธกาลนู่นนะ ที่ผมพูดเนี่ย สมัยพุทธกาลเนี่ยมันจะมีแคว้นนู้นแคว้นนี้ใช่ไหมล่ะพวกเจ้าลัชวีพวก ที่เป็นวรรณกษัตริย์มันจะมีหลาย มีหลายพื้นที่ในประเทศอินเดีย เวลาพระราชาโมโหมาเนี่ยถ้าไป ไปแล้วไม่ได้ไปแล้วไม่ได้กินอย่างเงี้ย เทวดาก็จะมีอยู่สองจำพวกบันสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ กิเลสก็ยังเต็มหัวใจอยู่ ท่านพระองค์ป้องกันไว้ อย่างที่สองอย่างที่สามอย่างที่สี่ก็คือโจรบัน ทำไมถึงให้โจรกินก่อนได้ล่ะบัน เพราะโจรเวลามันโมโหมามันจะทำร้ายพระหรือหรือทำให้พระเนี่ยเสียชีวิตได้เนี่ยเห็นไหม โจรมันมีบุญคุณอะไรกับเราล่ะบัน เขามีบุญคุณอะไรกับพระละโจร ขึ้นชื่อว่าโจรแล้ว เพื่อป้องกัน เพราะโจรเป็นคนอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่เสือพึงนะ <laughs> เสือพึงนี่มาบวชแล้วเปลี่ยนสมมุติแล้วจากเสือกลายเป็นสมมุติสงฆ์พึงไปแล้วเนาะ เออคงจะไม่มีละมั้งเนาะ <laughs> ฮะ เห็นไหมล่ะ อย่างที่ห้าก็คือคนที่ได้รับทุกขเวทนาทางกาย คืออดข้าวมาหลายวัน ใกล้จะตายแล้วอย่างนี้เราสามารถเอาให้เขากินก่อนได้อยู่ เห็นไหมล่ะห้าจำพวกห้าอย่างนี้ แต่นอกนั้นใช้ปัญญาเอาบัด ตามความเหมาะสมไม่ใช่ตามใจของตัวเองนะ มันมีพระวินัยอยู่นะ เราทำไมไม่ศึกษากัน พระวินัย อย่างน้อยๆก็เอาวันละเล็กวันละน้อยเพื่อเป็น องค์ความรู้ประดับ ประดับสติปัญญาให้กับตัวเองก็เป็นเครื่องป้องกันตัวเองได้อยู่นะ บางทีผมก็ไปเดินท้ายๆลองดูวันนี้ไม่แน่อาจจะไปเดินท้ายๆลองดู แต่ผมไม่ได้ห้ามนะแต่ผมจะดูว่ามันเป็นยังไงมั่ง ให้ใช้ปัญญาเอาเองอันนี้ไม่ได้กล่าวตำหนิ ยกตัวอย่างให้ฟัง เราต้องคิดถึงองค์กรก่อน โดยรวมก่อนนะ บางทีคนที่เขาไม่ศรัทธาเขาจะเสื่อมศรัทธาลงไปมากกว่านี้ อ่า บางทีคนที่เขาศรัทธาอยู่แล้วต้องทำให้ศรัทธาเขาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ผมเคยโดนเลยนะผมก็เคยเป็นเหมือนกันนะที่ผมพูดอยู่นี่ เมื่อก่อนเนี่ยผมบิณฑบาตอยู่แถวบ้านเนาะซึ่งผมจะคนจะมารอเยอะมาก เวลาผมไปบิณฑบาตเด็กมันวิ่งมาบัด ผมก็เลยยื่นยื่นขนมหรือนมกล่องนี่แหละให้เด็ก เจตนาดีไม่ดีอยู่ แต่ด้วยภูมิคุ้มกันของโยมที่ไม่ได้ฝึกได้หัดเกี่ยวกับเรื่องดูจิตดูใจตัวเองเขาแค่ทานเฉยๆตื่นเช้ามาเขาก็เตรียมข้าวเตรียมน้ำเตรียมขนมมาใส่บาตรเท่านั้นเองหลังจากวันนั้นมาเขาไม่ใส่บาตรผมเลยก็มี เพราะอะไรเขาโกรธ โกรธอะไรอู้กูอดสาไม่ให้พระกินมึงเอาไปให้คนอื่นอย่างเงี้ย อันนี้เราต้องดูภูมิโยมด้วยนะไม่ใช่ว่าเออ ไม่ชอบกูมันเป็นปัญหาของมึงโดยถ่ายเดียวก็ไม่ได้นะเราต้องดูเครื่องรับด้วยนะแต่สำหรับพวกเราเนี่ยมันพร้อมที่จะแข็งแกร่งอยู่แล้ว พร้อมที่จะฝึกตัวเองขัดใจตัวเองอยู่แล้ว คนในวัดในวาเนี่ยมาฝึกก็เพื่อพ้นทุกข์ มาฝึกก็เพื่อขัดใจตัวเอง แต่สำหรับคนข้างนอกเราอย่าเอามาตรฐาน ของเราเนี่ยไปใช้กับบุคคลอื่น คนที่เขาทำมาหากินน้อยนักน้อยหนาที่เขาจะภาวนาเป็น อย่างเก่งก็แค่ทานเฉยๆเท่านั้นนะคนที่อยู่ข้างนอกส่วนมากนะ เราต้องนึกถึงใจบุคคลอื่นด้วยเด้แบบนี้